ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้หนูทำแบบเมื่อกี้เพราะถ่ายไม่ทัน เอามาแปะนะ ดูสิ
ส่งให้พ่อดูสิ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่อนเลยอ่ะ ไอ้วาทำอีกทีสิลูกน่ารักจังเลย
แสดงว่าเขาเล่น
หน้าไปด้วยสิลูกแบบเมื่อกี้อ่ะโอ้ยมันพลาดทุกทีเลยอ่ะทำไมมันพลาดตลอด
ดีแล้วดีแล้วโซเชียลจะได้พลาดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอก่อนเราถ่ายคลิปเอง เล่นผ่านอันนั้นใช่ไหม
อืมเขาเล่นแล้วเขาก็ยิ้มเอาเอาแผ่นหน้ามาแปะหน้า
อะเอ๋
เอาใครเจ็บใครเจ็บ
ไหนว่าเร็ว
โอ้ น้องพี่ทำอะไร
เป็นไรพี่ที
พี่เลี้ยงแต่ละคนก็คือต้องแบบ เป็นอะไรลูกคอย ทุกคนคอยป้องกันลูกสาวไว้นะ พี่พาพี่หนุ่ย ดีกันดีกันดีกัน เหมือนหนูอยากได้เองอะลูก ครับว่าไง
เด็กดื้อเขาวิ่งหนีไปแล้ว นาราเด็กดื้อเขาวิ่งหนีไปแล้ว
จะกินแล้วจะกินแล้ว
จะกินแล้ว
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ค่ะอยากกินเค้กเขาชอบกินเค้กคนเนี้ย บ้านเราก็คือแบบไปอ่ะ ไปไหน วันเกิดบ่อยมาก เขาไม่ใช่เด็กดื้อหรอกลูกก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละ โอเคพ่อเก็บไว้
อันนี้อะไร อันนี้อะไร น้องพี่ ยืนสอง แล้วอันนี้อะไรที่เขาบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่หรือสตรอเบอรี่หวานเข้ากันได้
ไปไหนอะหนูไปไหนอะนาราเจเจเขาอยู่นี่ วิธีน้องพีมีกันบ้านไหมคะอ่า ไม่มีครับ มีก็น่าจะพีน้องพี จะทำไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ที
พี่พี่พี่ถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม มาเร็ว
ไปถ่ายรูปกัน
มาแล้ว
ไปถ่ายรูปเร็ว
พี่เทมาถ่ายรูปกับน้องนนท์แป๊บนึง แล้ว
ความวุ่นวายคุณ คุณอ๋อส่งดาวมาห้าสิบดวงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ โอ้มันมันจริงมันสนุกมากเลย ทีลูกอีกทีอีกทีอีกทีเมื่อกี้หนูทำอะไรอ่ะขออีกที ไปส่องอีกทีในช่วง Star Party นะครับเหลืออีกสี่นาที คูณพัน
ไปแล้ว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 ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ไหนพ่ออะไรมี baby ใช่ พ่อเป่าให้ อู้ โอ้ มีคนบอกว่าส่งมาบอกว่าพ่อพ่อจะได้หลานเพิ่มแล้วเพราะว่าอาแดงเดี๋ยวพ่อทายาให้โอเค
แล้วเข้ามาไม่ได้ลูก
ปิดปากลูกไม่เอาไม่ทำแบบนี้ อ่ะ Star Party ขึ้นนะครับ อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ นะ วันนี้เป็นวันเกิดของณนนท์นะครับนี่หลานนาทีนะครับใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ วันนี้เขาก็เลยมาที่บ้านกันเดี๋ยวจะเป่าเค้กแล้วเนี่ยวันนี้รีบเป่าเลย อ่าตอนนี้มี Star Party นะครับเหลืออีกสามนาที
ดังนี่เห็นไหมเสียงดังมันอาย
วันนี้มันเกิด บ้านพังแล้วไหม
ไม่ตั้งใจนะหนู ไม่ได้ใช้
อะไรลูก เราให้นะ เกิดใครมันเกิดณนนท์ครับผม
ใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ซื้อของจริงดีกว่าเดี๋ยวโมโตโรล่าคู่หนึ่งแค่
ไหนมีฐานแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีแค่หลักเล่น
มันยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเหรอ คุยไว้ตั้งสามสี่กิโลเลยนะ
ขอมาป่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
จะเอาอะไรไม่เขาชี้ให้ดู
ไม่ถึงหกร้อยบาท
ไอ้ของใครเปล่า
ใช่แต่โมโตโรล่านี่ เดี๋ยวคนซื้อของปีไม่ดีกว่าไหม
อ่ะมาให้เร็วเร็ว
อ่ะนนท์เปิดไฟได้ด้วยนะ
แล้วพี่ลองใส่ได้ไหมได้
มามา
อ่ะมา
แน่นอนของขวัญวันเกิดจากอาม่า
น้องพีนี่มันไม่ใช่ของหนูลูก พี พีทอกกี้
เอาเปิด
แล้วหนูหนูก็มีแล้วหนูมีแล้วหนูมีแล้ว เดี๋ยวอยากได้วอกกี้หาอ้าวป้านุชอยู่ไหนอะไปหาป้านุชเร็ว ป้าป้าหนูอะให้ใส่ด้วยกันอยู่แล้วลูก ไม่ขโมยน้องไม่ได้ขโมยใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ได้
ทุกคนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยลูก
อ่ะไปหนูวอกกี้ทอกกี้นั้นนนท์ไปทำไมลูก เอ๊ะใจเย็นๆใจเย็นๆต้องเล่นด้วย
มันมีค่ะ มันมีชื่อมันซูเปอร์ฮีโร่
ก็เราอย่าวิ่งมาเราวิ่งมาไม่ได้ไหม
เอาไปก่อน
ได้ไหมมาให้เราพี่ได้ไหม
โอ้ย
อ๋อ
แล้วเราบอกว่า
แน่นอน
เอาเค้กไหมลูก
โอเคป่ะพอเราวิ่งมา
อ่ะเหลืออีกสามนาทีครับผม เรากำลังจะไปเป่าเค้กกันแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ใน สงสัยวันนี้ไม่ได้ Star Party ละ ที่ตอนนี้ขาดอีกแค่สองพันดวงเท่านั้น
ตกลงกันเลยว่าใครเป่าอะไร
เข้ามาเลยค่ะ
เป่าเค้กแล้ว
เวลาไปกินข้าว
แล้ววันนี้เป็นอะไร
เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ Star Party ครับตอนนี้ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ
กินน้ำมีแก้วน้ำไหม
ครับ เป็นไร วันนี้เห็นข่าวน้องแพตตี้กำลังท้องนะ ไอดาพร้อมอยากจะเป่าแล้วค่ะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับส่งใช่
AIWA นี่ปาร์ตี้เกิดมาก
ถามว่าอาแดนจะมีแฟนเหมือนพ่อพ่อไหมคะ เฮ้ยต้องรอเขาต้องรอเขาออกมาบอกสิ ของเรา ตอนนี้นะครับเพื่อเราจะทำทำ Star Party สำเร็จ พ่อก็ยังไม่รู้เลยเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเป็นแฝดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าต้องรอ มาแล้วจ้า
ถึงคราวถึงคราวที่ทุกคนจะแปลงร่างแล้ว
เราไปเราไปซื้อใส่คนละชุด
อย่าไป อย่าไปลุมตีเล่นอะไร
ระวังลูก
ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งเจ๊นะ
ถ้าแกล้ง
ไม่ใช่เต่าร้ายนะลูก
ถ้ามีใครร้องไห้
ลูกระวังน้องระวังน้อง
นะเขาปูขอเลยนะ
อะไรลูกไปไหน
พับอะไรลูก
มีคนถามว่าวันนี้น้องพีทำกันบ้านหรือยัง พิธีนี่พิธีป่ะเนี่ย
ไม่มีการบ้านวันนี้ไม่มีการบ้าน sorry นะ โชคดีมากมิสทำดีมาก
เฮ้ยสูงไปนะโบสูงไป
มีคนบอกว่าอ้วนบอกว่าตอนไหนจะได้กินเค้ก
ถ้าเกิดว่ามีคนร้องไห้คนนึงนะป้าปุ๊
ไอวาไอวา
ขอเลยนะ หนูต้องเล่นดีๆนะลูกหนูต้องเล่นดี
ความวุ่นวายนี้ รอเขา
จะไปหยิบของก่อน
คุณสิริจันยาบอกให้พิธีค่ะส่งมาสิ
เรื่องอะไรเนี่ย
แล้วตอนนี้เราดูว่า อัญญาเหลือ Star Party เวลา Star Party อีกสองนาทีไม่ถึงด้วย ใคร ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
ค่ะ birthday boy ลงมา
มองด้วยความแบบว่า
ถ่ายถ่ายรูปทีนึงก่อน
เขาทำอะไรกันน่ะเขาทำอะไรกัน
กินข้าวยังไม่หมดเลย
วันนี้วันเกิดเรานะนะโดนนะ
อ้ำเร็วจะได้
อ้ำเร็วเร็วเดี๋ยวจะได้
ใจสนใจ
ก่อนน้อยถ่ายรูป
ไงล่ะ ไงวาได้อะไรมาคะ
เราจะไปไหนดีวันนี้
ฮะวอกกี้ทอกกี้เหรอลูก
ทำไมอ่ะ ครับใส่เลยครับ
เท่ไปเลย
เขาบอกว่าระยะการพูดนี่
หนูก็ใส่สไปเดอร์แมนแล้วไปไหนดีอ่ะ
นี่มันปีเตอร์พาร์เกอร์นะ โทนี่สตาร์คมาแล้ว
อ๋ออยู่บ้านเหรอครับ
เดี๋ยวเอามาเอาอีกอันนึง
อันนี้มาแล้วพี่มาแล้ว
ดูพี่ทีน้องพีขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้นะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จ
ไป
หนึ่งนาทีสุดท้าย อุ๊ปส์ โอ้คุณจ๋าส่งมาหนึ่งพันดวง อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆลูก อ่ะมีสิทธิ์ลุ้น ห้าสิบวิสุดท้าย กับการทำสตาร์
ของพี่พีล่ะ
Star Party
ไม่ใช่ของเราอย่าไปอย่าอย่าทำแบบนี้ไม่เอา
ของขวัญจากกุกกี้นะนนท์
อะไรสี่สิบวิสุดท้าย
birthday boy ต้องนั่งตรงนี้
อ่ะ birthday boy มา
หนีดีกว่าหนีดีกว่า
birthday boy นั่งตรงนี้
อ่าสาม ณนนท์ดูดูหน้าคนดีใจอันนี้น่าจะหมุนสิบวิสุดท้ายสงสัยจะไม่ได้โอ้คุณจ๋าอุตส่าห์ส่งดาวมาให้พันดวงอะไรอ่ะ
โทษจะมีอะไร
ของขวัญจากกูกี ขาดอีกหนึ่งพันดวงครับผม ใครอยากส่ง
รับแทนลูกแล้วกัน
เอามาให้ให้ลูกสิอยากเห็น ส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับเหลือยี่สิบวิยี่สิบวิสุดท้าย
น
นนท์
พี่อ้อยให้ของขวัญ
อ่ะดูดูอัญญาตบมืออัญญา
จ้า ยี่สิบวิสุดท้ายเลย เอาเอาเอาอีกสามร้อยดวง อุ๊บเอลิซ่าเข้ามาพอดี เย้ มูลค่ามากที่สุดเลยนะ หน้าคนดีใจคือแม่เขา make it เอลิซ่าเป็นตัว เข้ามา อันนี้มันเป็นมันถลอกหรือยัง อันนี้ใช่
ไม่ใช่ อันนี้น่าเป็นของเราป่ะ
อ๋อ อันนี้คนที่ห้า พอแล้วแค่นี้พอแล้ว อ้าวนี่ไม่ใช่ของหนูลูก ของหนูมีของหนูมีอีกอันนึง
ของหนูอยู่ที่ไหนไปดูไป
แต่ว่าวันนี้มีข่าวใหญ่เรื่องแดนเขาประกาศแล้วนะแดน
มีป่ะ
มีมีมี แดนแพตตี้เขาจะมีน้องแล้วนะ เออ
อ่ะน้องพีเอาให้เต็มยศ
อ่ะน้องพีใส่ถุงมือด้วยเออ
ช่างไปไหนอ่ะ
นี่อันนี้ของพิธีอันนี้ของพิธี
เขามาแต่ชุด
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเขามีหน้ากากด้วยอ่ะหนูใส่ข้างหนึ่งก่อนหนูใส่ข้าง
แปลงร่างด้วยไหมลูกเอาไหมหนูแปลงด้วยไหมคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no ไปพี่ นะพี่โบช่วยหน่อย เอาไหมคะ ช่วยจับหน่อย
อ๋อนี่ไงลูกไปข้างใน
โอ้โหไง
ไหวไหม
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต่อยกันนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ครบครบครบนี่
ใส่เลยสิใส่เลยสิ
คุณชันฉันธนาปะครับคุณชัน ฉันธนาส่งมาห้าสิบดวง
ใส่รองเท้าด้วย
เป่าเค้กก่อนเพราะเดี๋ยวดึก
โอเคอันนี้
โอเคใส่หน้ากากด้วยโอเคค่อยๆค่อยๆ
เป็นการซ้อมดูค่ะเผื่อพ่อมีลูก
อะไรอะไร
อะไร หน้ากาก ใช่ไหม
ไม่มีที่แล้วไหม
หน้ากากใช่ไหม ไม่อยู่ที่นี่ไปหาที่อื่นเลย
กินข้าวกันยัง เราตั้งโต๊ะกินข้าวกันยัง
ไก่เธออะ อ๋อแล้วแต่บ้านใช่ไหม
มีครบมีครบ น้องพี น้องพี น้องพีอ่ามีคนบอก ค่ะ พี่ ชุดแอนนาเอลซ่าต้องมาแล้วค่ะ นี่คือของ นี่ไงมันหนูเป็นสไปเดอร์แมนหนูก็ใส่แค่สไปเดอร์แมนพอแล้ว
พ่อถือได้ไหม
อ่ะเถอะ
ไม่ถ่ายรูปก่อน อันนี้ใหม่อ่ะมันเลยค่ามาก
อะไร
ปล่อยใหญ่ไม่ได้
อันนี้ปล่อยใหญ่ได้
แต่แต่แต่อันนั้นมันมันทำอย่างนี้
ของเล่นของ ลูกสาวมาให้พี่ อ๋อโอเค
อันนั้นแหละ
อ่า
อ่ะ มาม่า
อ่าอ่าตบมืออ่ะตบมือตบมือ
ไอ้อาโกขวัญขอบคุณครับก่อน อ่ะเดี๋ยวมันมีถ่ายรูปให้
ขอบคุณค่ะพี่ยาน
อะไรเหรอ
อ่ะ
บางทีเป็นอะไร
อยากได้แบบนั้นนอน ไหนวะเนี่ย
โตมาจะไม่เป็นแบบนี้
มีเดี๋ยวมีเอาออกให้เดี๋ยวแกะไปเอาของขวัญ
พี่ทีเป็นไร
ก่อนไป
พี่ทีอะไรลูกครับ
ลูกอย่าดูตัวอย่าง
โตมาที่จะไม่สำคัญ
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปองค์เนี่ยกงของให้อากง
นี่ซองเนี้ย
แน่นอนไปเอาของขวัญกับอากงเฮ้ยอย่า
เนี่ยสำคัญกว่า
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่หลานนิดนึงไลกาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าตอนนี้คือ
ใช่แล้วให้นนท์แล้ว
อากงมองกล้องด้วยสิ
นี่เกือบเป็นใจเลยลูก
สิ่งสำคัญที่สุด
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
แม่สอนไงนะ ไลกามีการเปิดดู
ว่าเท่าไหร่
ว่าเท่าไหร่
อืม
อ๋อนี่ของ
เป็นเด็กดีหรือเปล่า
แล้ว
เป็นเด็กดีไหมครับ
ก็บอกกันนะ ไปไปทุกคนทุกคนถ้ามีคน
อะไรเลิก
บาดเจ็บนะลูกเดี๋ยว
เอออยากเล่นด้วย
โอเคต่อไปของอาม่า
ไงไอวานี่มาลูก
ทันทีเลยนะ
โอ้โห ช่วยเราต้องช่วยเราต้องช่วย
ถ่ายรูปคู่อีกันแล้ว
ออยออย
แน่นอนอี
หนูมีกันหมดแล้วอันเนี้ยลูก
แน่นอนมองกล้องด้วยค่ะ
เองเลย
ช่วยดีใจหน่อยเย็นนี้ซื้อของได้เยอะเลยนะ แน่นอนวันชื่อที
ได้แน่นอน
อันนี้เหรอพี่ช็อกกี้ไปไว้ไหนนะ ชอบไหมนะนอน โอเค
พี่ไปถ่ายด้วย
ออยออยเมื่อกี้เขามีการเรียกพ่อเรียกแม่ก็ชี้ ว้าว
เจ เจเจลูก
คุณอรวรรณบอกว่าส่งดาวให้แพรส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ส่งดาว
เห็นแล้วหนูชนคนอื่นลูกขอโทษครับเลย
ก็บอกกัน
เนี่ยทับเท้านะนนเจ็บ
บ๊ายบายไหม นี่คือยังไม่ได้กินข้าวกันนะ ไอคนนี้ใครอ่ะ
ไอ้ว่าใส่ไหม
อ่า บุ้ม บุ้ม อ่าบุ้มอ่า นี่คนนี้พี่ที นี่ บุ้ม อ่ะอันนี้ไหมมันมัน โอ้ยพ่องงไปหมดแล้วนี่ใครลุก บุ้ม อุ้ย โอ้ยมาต่อยพ่อเหรอ พ่อเจ็บเลยนะฮะลูกสาว เอา <laughs> น้องพี บ้านแคบลงเลยคือจริงๆบ้านผมก็แคบอยู่แล้วละ ถึงไม่ให้ ถึงเด็กจะไม่เยอะก็แคบ อะไรลูก อะไรคะ
พี่ณนนท์เจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ น้องพีไม่เล่น เอาไปเก็บ หนู